พาหลานๆกินข้าวอย่าเฮ็ดบ่รู้มันสกปรกล้างมือไป ล้างไหมยังมือ ล้างไหมล่ะยายล้างให้อ่ะ นู่นไปล้างทางโน้นอ่ะ
ล้าง
เอามา มาทางนี้มาทางนี้ อ่ะ
น้ำเย็นเอา
เออน้ำเย็นล้างดีๆเขย่าดีๆถูดีๆเป้ามาถูไหม เออถูดีๆอ่ะไปไปนี่ไปกินเช็ดให้แห้ง นั่นกระดาษทิชชู่ลงมาฟัง นู่นกระดาษทิชชู่อยู่ข้างบนอ่ะ มากินนั่งลงเป้า ก็ตักข้าวละเอาทุกคนมานี่มากินข้าวน้ำกัน กินข้าวด้วยกันจ้า
เนี่ย
มากิน ไก่ทอดส้มตำ ผักบุ้งปลูกเอง original ทุกคนไม่มีสารเคมี
เขียนแล้วไม่มีสารเคมีอะไรเลย
กินค่ะกินเลยค่ะกินเลยเออนั่นแหละกิน
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ปากเลยปาก เค็มอ่ะ เค็มอ่ะ แต่ว่าก็อร่อยนะ แล้วนะคะกินกับของทอดก็ตำบักหุ่งนะคะ นะครับ แกเป็นใครอ่ะนะ โอ้ยแต่นี่มาจากไหนนะเนี่ย อะไร สวัสดีครับ
ทุกคน กินข้าวกินข้าว แตงโมแดงแดง
แรงหวานเจี๊ยบ
แดงหวานเจี๊ยบ นะกิน
ข้าวน้อยจัง พี่กินเร็วอ่ะพี่กินกับเยอะข้าวน้อยอ่ะ
เออ เอาข้าวใครจะเอาอีกก็แบ่งกันไป
อันนี้ของหนูกัน
บุ้งผักบุ้ง
โตไวจัง
ก็นี่แหละผักบุ้งของเรานี่แหละ
เนาะ โตโคตรไวอ่ะ มันยังเน้นน้อยอยู่เลย เอาผัดบุ้งได้แล้วนะเนี่ย
ผัดได้ ผัดน้ำมันหอย
เอาขายก็ได้ เอาไปวางขายตลาดวันอาทิตย์
ทำหมูกระทะ ทำใส่ก๋วยเตี๋ยว
ทำใส่อะไรก็ได้
ใส่อะไรก็ได้
อร่อยหมด
มาเด้อทุกคนเลย ตำบักหุ่งรอบบ่าย
กรอบไหม ลืมไปตักน้ำ
น้ำไม่มีแล้วไปตักนู่น
น้ำไป
แม่ยังไม่เอามาเทใส่กระติกเลย
โอเค
เดี๋ยวมาเซลเอากระป๋อมเอากี่โกโบพี่น้อง อยู่อ่ำ หนทางไหมที่แล้ว บึ๊บบึ๊บบึ๊บไปนึ่งบินไปเลย อยู่ไป ต้นไม้ไปขายต้นไม้ญี่ปุ่น ตัวเป็นไง แหลว พี่น้องหูจักบ่คำว่าแหลว ที่แหลวกินไก่หน่อยมั้ย สมัยนี้มันไม่มีไก่หน่อยให้กินอ่ะ น้องน้อง
น้ำให้แดก
น้องน้องกินกับส้มตำแซ่บ มัน
แยกแก้ว
นั่นน่ะความตั้งไว้ข้างล่างเจ้า
วางกอแล้วผัน อะไร
ไปส่งของวานฝนที่ตกห้ามมืดมาเบิดพี่น้องถ้ามึงยัง มันนั่นฮอดแล้วก็ตกจ้ะ
ไม่ปิดแน่ๆเลย ก็ปิดแล้ว
ตั้งไว้ข้างล่างตัวมันเคี่ยงกัน
นะ ไม่มีมันมดหรอก มดไม่แตกหรอกปะ นี่
ให้หมด เขาค้ำน้ำค้ำ
นี่ ได้ ไก่โคตรอร่อย แต่เค็ม ไก่อร่อยแต่ว่า
เค็มใส่ข้าวเยอะๆอย่าใส่ไก่เยอะ แม่งหมักรสดีเยอะเกิน ใส่มันหอยเยอะเกิน จนเยิ้มเลยเดี๋ยวห้าม หัวสับจะตก
ตกมาแห้งๆเลย
ฟังเอาข้าวอีกไหม มันเค็มก็อย่าใส่ข้าวใส่อย่าใส่ไก่เยอะใส่ข้าวเยอะๆจะได้ไม่เค็ม อย่าไตพัง ใช่ปะ แม่ต้องใส่น้ำมันหอยเยอะหน่อยเยิ้ม
อันนี้เราโคตรเยอะเลย เนี่ย เยอะจริง ไปที่ปัง ไม่เล่นไม่เล่นทำยังไง
พรุ่งนี้โรงเรียนเปล่า
ไป เรายังทำการบ้านไม่เสร็จเลย เหลืออีกหน้าเดียว
ฝนบ่ตกน้องเอ้ย เขาเหี่ยวไปแล้ว
อีกหน้าเดียวก็เสร็จแล้ว อีกหน้าเดียวก็เสร็จ
ก็ทำให้มันเสร็จพรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องเป็นห่วง หยุดโรงเรียนตั้ง อาทิตย์หนึ่งทำการบ้านไม่เสร็จเดี๋ยวครูก็ทำโทษ
ด่า
เอาไป ทำโทษหน้าเสาธงอายคนเลยอายเพื่อนๆเลย
ไม่คุณครูไม่ให้ทำโทษแต่ให้ไปทำที่โรงเรียนเรา คุณครูไม่ทำโทษ
ก็ จะได้ไปกินข้าวช้ากว่าเพื่อน
อายเขา
สากว่า ครูก็
อายเขาไง
ต้องให้ทำการบ้านที่โรงเรียนให้มันเสร็จเนี่ย
นะไม่ต้องทำ งั้นก็เขาเรียกว่าการโรงเรียนไม่ใช่การบ้าน เขาทำที่โรงเรียนเขาเรียกการโรงเรียน รีบกินอย่าเล่นอย่าเล่นFC เขาจะไม่ชอบนะเล่นอ่ะ ตั้งใจกินแล้วก็เสร็จ แล้วก็ไปทำการบ้านต่อ
คือว่าข้อมันเหมือนแล้วที่เรา อุ้ย มาแล้วนะ ตอนที่พี่วานไปกินน้ำปอกก็จะขอ นี่ต่อ
ได้หรอกแล้วบัดนี้ เดี๋ยวภาพ กันแดดลง จำหงหน่อยหนึ่ง ตัวโจโก้ อิ่มยามเปล่า เอาไอ้นี่ไหม กินแตงโมป่ะล่ะ แตงโมแดงๆเนี่ยเอาเปล่า พ่อมา
ว้าว เราบอกกับข้าว
ฝนบ่ตกห้ำสูหรือ ฝนก็ยังเมิดๆอยู่ทางฝน โอ้ยฮ้อน ได้อิ่มแล้ว จำหุ้งเดียว ให้พอมั้ง ให้พ่อตองมายัง
ถ้ามาก็น่าจะได้ยินเสียง
มา เราไปแช่ตู้เย็น แช่ถังน้ำแข็งน้ำมันเย็นมันหวาน แตงโมใจทุกคน เอาไอ้เนี่ยไปทิ้งแล้วลูกเดี๋ยวใส่ข้าจานกินแล้วก็เอาทิ้งไปแกะกระดูกมัน หวานเจี๊ยบเลยเป้าหวานเจี๊ยบเลย เดี๋ยวจะไปแพ็คน้ำพริกก่อนถุงมาแล้วพี่น้อง อาการก่อน เป็นหมูหวาน หมาดำมากเลย หวาน อิ่ม แล้วทุกคน ไม่หมดค่ะ มาเด้อผู้ใดสิกินน้ำ ผู้ใดสิกินตัว แซ่บแล้วบัดนี้พอแล้วพอแล้ว